หาวิธีการฝึกจิตใจให้กับตัวเอง พบว่าใจมีความสุขกับการสวดมนต์มากค่ะ แต่ในระหว่างสวดมนต์ลืมกายลืมใจ จะมีวิธีฝึกหรือแนะนำอย่างไรได้บ้างคะ
เวลาสวดมนต์ที่มันหลงหลงลืมลืมหรือว่าไม่อยู่กับบทสวดนะฮะให้มองว่าตรงนั้นจิตมันขาดโฟกัสจิตมันขาดสติไปและวิธีที่จะกระตุ้นให้จิตกลับมามีสติหรือว่ามีโฟกัสเนี่ยก็คือความสุขที่ได้จากการสวด ถ้าสวดมนต์ระหว่างสวดมนต์เราไม่มีความสุขเนี่ยนะฮะ อ่า ไอสติมันก็จะอ่อนแต่เนี่ยของเราบอกว่า มีความสุขกับการสวดมนต์มาก แต่ในระหว่างสวดลืมกายลืมใจ นะตรงนี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเผลอไปอยู่กับ การ มีความสุขที่บอกว่าสุขมากนั่นแหละมันสุขอย่างเดียวมันเลยลืมนะ เดี๋ยว อ่าจริงๆแล้ว เจ้าของคำถามอาจจะ อาจจะมองอย่างนี้คือ คือจริงๆนะยังมีความสุขกับการสวดมนต์อยู่ แล้วสติก็อาจจะยังอยู่กับบทสวดแต่ลืมกายลืมใจ นะ เอาอย่างนี้ทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนเราสวดมนต์ไปเนี่ยนะเพื่อให้เกิดสมาธิถ้าหากว่า ใจเราดิ่งอยู่กับการสวดแล้วก็ความสุขจากการสวดอันเนี้ยถือว่าน่าพอใจพอสมควรแล้ว นะนี่ที่บอกว่าลืมกายลืมใจอาจจะเข้าใจว่าเราควรจะรู้กายรู้ใจพร้อมกันไปด้วยตลอดการสวดอันนั้นเป็นการตั้งโจทย์ที่อาจจะผิดสำหรับจิตที่ยังไปไม่ถึงสมาธิขั้นสูงพอนะถ้าจิตมีสมาธิขั้นสูงพอแล้วลักษณะดวงสมาธิตรงนั้นมันจะรู้หมดเลยรู้ครอบทุกอย่างทั้งการสวดอย่างละเอียดแล้วมันจะรู้สึกช้าชัดนะแล้วก็ความรับรู้ทางอิริยาบถทางกายเนี่ยมันก็จะปรากฏเด่นไม่มีอะไรที่มันตกหล่นนะมีความต่อเนื่องยืดยาวอันนั้นเป็นเรื่องของจิตที่เป็นสมาธิขั้นสูงแล้วแต่ถ้าจิตยังแค่มีความสุขนะแล้วก็เป็นสมาธิอ่อนๆมันอาจจะดิ่งไปกับบทสวดอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องไปพยายามที่จะรู้กายรู้ใจกำกับไปด้วยตลอดแต่เอาแค่สังเกตทีละรอบก็ได้อย่างถ้าหากว่าเราสวดอิติปิโสอยู่บทเดียวเลยเนี่ยมันจะเห็นง่ายหน่อยนะฮะแต่ละรอบเราดูว่าความสุขที่มันบอกว่ามากนะมันมากขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่ามันลดระดับลงหรือว่ามันคงที่คงเส้นคงวานะในทุกรอบ ดูไปเป็นรอบๆทีละนิดทีละหน่อยแค่นั้นก็เรียกว่าเป็นการเจริญสติเห็นเข้ามาในภาวะที่เรียกว่าเวทนานะเป็นสุขเวทนาบ้างเป็นอทุกขมสุขเวทนาบ้างนะหรือบางรอบอาจจะรู้สึกว่าในหัวฟุ้งซ่านปั่นป่วนมีการเกร็งเนื้อเกร็งตัวอย่างนี้ก็กลายเป็นทุกขเวทนาขึ้นมานะ รู้แค่นิดเดียว ถือว่าเป็นนิดที่จะ เป็นรอยเท้านะเป็นเป็นเป็นทิศทางที่จะ ตรงทางต่อไป เพราะว่าถ้าเราสังเกตรอบละนิดรอบละหน่อยแล้วเราเห็นจริงๆว่า ตัวความสุขมันต่างไปได้เรื่อยๆอาการทางกายเนี่ยเดี๋ยวบางทีก็เกร็งเดี๋ยวบางทีก็ผ่อนคลายได้ยาวนะเห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดมันจะชัดเจนแจ่มแจ๋วมากขึ้นเรื่อยๆตามไปด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า จิตที่เป็นสมาธิจิตที่มีสติเนี่ยพอเอาไปใช้ดูอะไรมันจะเห็นถนัดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งราวกับว่าเราไม่ได้ตั้งใจดูอะไรเลยมันเป็นอัตโนมัติที่จะเห็นทั้งหมด ที่เรียกว่าเห็นทั่วพร้อมไปเองนะครับ สรุปคำตอบคืออย่าตั้งโจทย์ว่าทำยังไงเราถึงจะมารู้กาย ควบคู่ไปด้วยตลอดการสวดมนต์ แต่ให้รู้เริ่มรู้ทีละนิดทีละหน่อยเท่าที่จะรู้ได้และสิ่งที่น่ารู้ที่สุดก็คือความต่างไปของสุขเวทนาในแต่ละรอบหรือว่าจะดูความฟุ้งซ่านก็ได้ความฟุ้งซ่านในหัวบางรอบก็เยอะบางรอบก็เบาบางเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภาวะที่ปรากฏอยู่จริงๆเราไม่ได้คิดขึ้นเองนะไม่ได้ไปคาดหวังไว้ล่วงหน้านะ เอามาดู เอ่อเพื่อที่จะให้เกิดสติเนี่ยมันเจริญขึ้นนะเห็นความไม่เที่ยงได้หมดเลยนะครับ